ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องแม็กทับฟูชาแนลนะครับ มีอะไรได้ยินเสียงพี่เสือดังดังนะฮะ เราไปดู ใครเนาะ
เราอยากกินเลยทันทีนะฮะ
ครับ ใกล้ๆกว่านี้
เพราะว่ามาต่อยกับน้องไอเดียไปโรงเรียนนะฮะนะฟ้าไม่ติดความงาน
ของพี่นุนาต้องไปสวัสดีพี่นุนานะ FC
มีหมกฮวกมาฝาก
พี่นุมามา
นี่นะฮะคุณยายนำกับข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับข้าวจ้า
มาส่งนะฮะ
อืมเอาอะไร
พอหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าหอย
หมอหัว
จ้า
ไว้หน้าหัว
เออ เพลง
โอ้ยกินหมกหัว
โอ้โห อันนี้คือย่างใช่ไหมฮะ
อ๋อ
หมก
หมกหวก
หมก
หมกหมก
หมอก
น่ารักจริงๆ
นึ่งหรือย่าง
หมกกับย่างนั่นแหละอันเดียวกัน
หมกครับหมกและหมกและย่างครับ
พอหมกแล้วเขาก็ไปย่างเอาหมก
ขั้นภาษาอันนี้เขาเอิ้นหมกตั้งเทา
ภาษาอีสานเขาเอิ้นหมก
มกต่างเตา
หมกตับ
เทาเทา
มกต่างเทา
เออ
เอาหมกไปตั้งไว้
แต่
เอาเอาหมกแล้วกินเทา
ทั้งเทา
เรานั่นแหละ
ฮ้อนๆแล้วไปตั้งไว้เขาเอิ้น
สวัสดีครับพี่นุนา
สวัสดีคร
หมกตั้งเทา
ั บน้องแมงทับพลู
อ๋อ
หัว
ครับผม
ภาษาอีสานว่าหมกตั้งเทา
หมกฮวกไม่เคยเห็นนานหลายปีแล้วนะ
อ่า
ตาเปิดกินดู
ตอนนี้มันบ่ายโมงแล้วตาหิวหรือยัง
อืม
ยังบ่ทันได้หิวหรอก
ข้าว
อ้าวตายังไม่หิวทำยังไงเราถึงจะได้
อ้าว
ข้าวกับพ่อมา
ดูอ่ะ
ค่ะแม่
อืม
ตามาโชว์หน่อยตา
มาแม่หนูนามากินแม่
มาแม่เห็นว่าหนูหนู
เอาพอกินน้ำมามามากิน
อ่
หนู
มากินข้าวกับมก
แมน
า
แกะเลย
หัว
แกะเลย
แกะเลยแกะ
ไปเอา
ประเด็น
เลย
จานเอาจานมาให้ลูกหน่อย
คือไม่เคยเห็นหมกฮวกนะหลายปีแล้วนะฮะ
นี่ตามากินตรงนี้
นี่แหละกินตรงนี้เลย
ติดต่อเปรี้ยวมา
เอาจานมาก็จะเอาจานมา
เอาพี่ต่อ ไปไหนมาเนี่ยไอ้
นี่แหละมานี่แหละ
โอ้ย
อืม
ไปเอาลูกมาด้วย
ไม่เคยเห็นหมกฮวกนานแล้วนะทุก
เมนูนะฮะ
บาสคืออ้วนเนี่ย
คนนะฮะ เดี๋ยวเรา
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ต่อ
มีสองหมกเด้อหมก
โอ้ทำไมมันหอมจังอ่ะ
นี่
อ่ะหมูคั่ว
มันหอมใบตองนะฮะ
หมกหมกเดียวบนแม่นสองหมก
หอมใบตองครับ
เออ ทุกคนนะมันหอมมากเลยตอนนี้นะครับ
ต้องให้ตาเป็นเจ้าภาพเป็นคนแก่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายไปเอาอันนั้นมาพอกินแล้วนะกินแล้วมึงยานี้
เอาถ้วย
เอาหัวกินผักกับหยัง
อ่าหนูนาเป็นคนกิน
กินกับอันป้าแหง
คนสวยจะกินหมกหัวเลืยพี่น้องเลย
อ ม
อ่ามามา
ไปกินอยู่ใจพ่อ
น้องเปรี้ยวไปไหน
จากคนสวย
สวัสดีค่ะพี่
มาฮะ
บ่ได้กินอยู่ใช่แล้วกินอยู่นี่แหล้ว
ต่อ
หนูไปไหนมาครับ ไปเที่ยวไหนมา
เดี๋ยวให้ยายไปให้ยายไปเอาจานมา
พอต่อพาไปเที่ยวไหนมาเมื่อกี้
เออพาไปเลาะแถวสวนยางแหละ
กินอยู่หันคอยก็จะกินน้ำเจ้ามาแล้ว
เอา
ไปเลาะแถวสวนยาง
เดี๋ยวคือมากิน
พอดี
น้องเปรี้ยวนะฮะ
น้ำก่อย
ใบเฟิร์นกินข้าวอยู่ก็เลยยืมรถใบเฟิร์นมาก่อน
อ่าไม่ละก็จะกินด้วยบ่
กินด้วยสิ
โอเคโอเคโอเค
เจ้าเอามาแต่ติ๊บเขาบอก
กินน้ำเดียวกินน้ำเดียว
เอามาจะติ๊บข่าวแล้วก่อน
กินน้ำเดียว
หาตังนางเอาเอง
เอา อนุ
อืม
ยายกินข้าว
นา
ตัวหน้านั่งตัวใด
อ่าเอานะครับผม
เอาหนูนา
เดี๋ยว
อ่านี่นี่มานั่งตัวนี้นี่มาทางนี้เข้ามาทางในนี่
เอาแม่ถือ
โอ
อนุนาอยู่ไหน
้ยเดี๋ยวจะได้เห็นแล้วนะฮะ
เออนั่งตัวนี้ก็ได้นั่งของไม่
ไม่ไม่
อืม
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ
เคยเห็นหมกหลายปีแล้ว
ได้ระวังหงายเด้
เอามายืนชิมเอายืน
นะครับหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
โอ้โห
ชิมค่ะพ่อ
โอ้
โอ
โอ้โห
ยโอ้โห
้
โอ้โห
โอ
ค่ะ
ยัง้ก็เอาหมกพวกไปฝากแม่
โอ้โห สุด
โอ้โ
บอก
ยอดเลยใช่ไหมหนูนา
หน้ำลายไหลเลย
มกเราห่วงใส่ผักอีตู
แกมาจะใส่
หมกพวกเหรอ
โอ้โ
แม่
ชอนอยู่บ้านจ้ะ
หมกหัวใส่ผักอี
ห
น้ำลายบอก
ตู
ของตามาเหรอครับ
หลายอยู่
หมกฮ
เอิ้นหมู
จ้า
วกนะครับ
ไปสอนน้ำแน่
เอาแม่พี่มานั่งอีกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลอง
ค่ะ
อ้าวเราคือมีเชือกติ๊บแน่เฮ้ยหนูน่ากิน
ชิม ชิมก่อนนะ
เอาก็ใส่
ข้าวลูก
เอาชิมเลยนะฮะ
ตีไปได้เขาเนี่ยใครเอา
นี่นี
อ้าว
กินข้าวกับตานี่
โอ
่
ลูก
้
ข่าวอยู่ในติ๊บนี่
ยทุกคนดูนะ
อุ้ยหนูทำไมไม่กินล่ะ
เสือร้อนเลยนะ FC
ยังร้อนอยู่เลยใช่ไหม
เอาพอไม่กินแม่พอ
ยังร้อนหมกถูกประมาณหอมมากเลย
เขากินแล้วเขากินแล้วบางอย่าง
พอกินแล้วบ่
กินโลดเออกินโลด
โอ้ยแม่บ่เฮ็ดเพชร
ข้าวก็ฮ้อน ข้าวก็หาคนนั้น
ในแน่แม่ง
ก็ไปออกไปดูเขาไถนา
อืมนะฮะ
เจ้าใส่เพชรอยู่บ่
อร่อย
ใส่นิดหน่อยอะไร
อ่ะพอคำใส
โอ้ย
หมกฮ
พากัน
ไปหาไปหาให้
วกค่ะ
มา
พา
มากัด
มา
กันพูดอะไร
เลยเสือ
มากินน้ำ
หมกฮวก
กินหมกหัว
เดียวว้าย
โอ้เอ็นกับกัดเอา
ไม่ได้เห็นนานมากเลยนะหมกฮวกนะครับ
มากินข้าวกับหมกฮวกค่ะ
กินแล้วลูกกินแล้ว
หมกฮวกมันคือ
เอามะเขือบอกเอามะเขือบอก
กินโลดกินโลด
กบน้อยที่ยังไม่ไม่
กินน้ำแน่
กบน้อยลอยคอนะฮะ
กลายไม่กลายรูปร่าง
รอคอยนะฮะ
คือถ้าเราเก็บไว้ต่อไปมันจะกลายเป็นกบใช่ไหม
เอามะเขือไหม
ใช่
ค่ะ
มันแล้วแต่แล้วแล้วแต่แม่
มะเขือเอาไหม
ไม่ค่ะ
มัน
อ๋อแล้วแต่ตัวสายพันธุ์มันเหรอ
ครับคันสมมติว่าลูกหัวกบมันก็เป็นกบ
บางทีก็เป็นกบบางทีก็เป็นเขียดใช่
อ่าอ่าอ่าอา
แล้วหัวเขียดก็เป็นเขียด
ไหม
อ๋อ
อร่อยอะ
มันเป็นพันธุ์ไผพันธุ์มัน
อันนี้กบมันไม่เผ็ดเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าตัวสำคัญมันคือตัวใหญ่กินตัวน้อย
วันนั้นอ่ะ แม่แกทำแกงอะไรอะไปให้อร่อยอร่อย
ตัวเล็กกินตัวใหญ่
อ๋อ
แกงใส่หน่อไม้
มันคือจะกิน
ตัวใหญ่
ส้ม
กันเอง
กินตัวน้อย
อืม
คันละหัวกบนี่มันก็กินละหัวเขียด
อืม
มันบ่เผ็ดไปหาพริกมากัด
นะฮะ
อืม นี่นะทุกคนนะครับ
นี่นะครับอ่ำ
ยายเจอพริกมาเนี่ยเฮ้ย
ปีกไปยังเหลือแต่กบคันบ่เอากบมัน
พริก
อืม
จะขวยไปเอาย่ายใช้บ่หรือเพื่อ
ผู้ใดแบบกินก็
ไข่
นี่ย่ายใช้ก็บ่ไป
ของก้อยมาเต็มตู้อยู่ค่ะสีแดง
นี่คือบ่เอามาให้ข่อยแน่จ้ะ
มันสีแดงเอาไหม
เดี๋ยวละแล้วตอนนี้ก็หากันยังไงวิธีการหาเนี่ย
สอนครับใส่สวิงสอน
สวิงซ้อน
ครับ
สอบวิ่งซ้อน
อ๋อ
เป็นไอ้หนูหน้ายาเนี่ยบ่มันคือยาไว้แท้เออเอามากิน
เอานะ
กินให้มันอิ่มน้ำเพิ่นปรุงไว้นี่จังหน่อยตกใส่ผู้เจ้าดอก
ให้ไอ้พวกมาปัดมันก็จะตกนะ
คุณน่ะคุณน่ะ
บ่ตกแท้
แขนเจ้า
อ่า
เดี๋ยวทำไม
ละแหละ
เอาพริกมาแล้วนะ
ไม่กินล่ะลูก ถูกกินไหม
มัน
พริกสาม
บ่มีผู้ใด
เมื่อก่อนมันจะมีไอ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 แมงอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ ที่มันจะมี อ่าขยึกขยือขยึกข
แมงละงาม
เหนียวเหนียว
ยือน่ะ
อะไรคือก็ยังเคยยือของ
เหนียวเหนียว
มกกะจี้
พี่อะ
ภาภาษาบ้านนี่เอิ้นเหนียว
มันมีหลายอยู่มีเนียวมีมก
เยี่ยวเดียว
คันตัวยาวๆเนี่ยนี่นะ
กะจี้
โอ
เขาเอิ้นแมงป้อง
อ่า
ย
แขน
เออ
โอ้ย
ไอพวกนั้นก็อร่อยเนาะเดี๋ยวนี้รู้สึกมันจะหายากไปทุกที
เอออันนั้นมันครบเจ็บได้นะมันกลับเข้าไปเลือดแตกโลด
มันเป็นมันๆนะอันนั้น
อ๋อ
ได้เพิ่นน่ะ
แพง อันนั้นแพง
เออเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วแมง
มันหายาก
ครับ
อันนี้ก็
พวกนั้นอ่ะ
มันจะแพงนิดนึง
แพง เนาะ
โอ้มีพริกสดนะฮะ
มาหนูนะ
โอ้ยหนูกินข้าวเพิ่งอิ่มมา
กิน เดี๋ยวทำคลิปก่อนเดี๋ยวจะ
หนูกินข้าวเพิ่งอิ่มมา กินกันเลยค่ะ
หลายแล้วเนาะ
โอ้ น่ากินจริง
แต่อยากชิมหกหมกคั่วคือซื้อ
อืม
อร่อยมาก
เอาไฟไม่มาเลยจะเห็น
เอาไฟมามาก็บ่แม่นว่า
เป็นหอน
เฮ็ดได้มันจังบ่มาแต่พี่เพิ่นคือมาอยู่
ไม้ไปก่อนนะไฟคือไม่ได้จะที
ไปดับบ่
ไฟดับ
คันดาเตนี่มันก็เรื่องของไฟไฟตายนี่
อืม อืม เอาเทิน
บอกนะพี่เสือเอาให้แปดนาทีแล้วก็กินนะ
เทินไปไว้
แม่คำใสเสือเห็นตรงห้วยบุงน่ะ
นกนะ อันลง ไม่ต้องพูด
คน
มาพริก
กุ้ง
เดี๋ยว
นะคันอยากเผ็ดนะกัน
น้อยๆนะ
กุ้ง
หลายๆ
ึ
น้อย
งเงียบ
เงียบ เงียบเอาไว้ เงียบเอาไว้
รูดทิปรูดทิป
เขามีอุบอิบอะไรกัน
โลดซิป
อืม ก็ตอนเย
เขามี
็น
ๆตอนเย็น
อุบอิบอะไรกัน
อ๋อ
นี่คุยใหญ่ๆมันจังแซ่บ
อืมอืม
น่า
ได้รับน้องเขาอยู่บ่
โอ้เป็นหน่วยเลยบอก
ฮะ ได้รับอยู่บ่
กินพริกครึ่งหน่วยเลยเหรอ
เอ
โอ
หนูหนูหน้ากินเป็นหน่
้
า
วยบุญหนู
ย
สับๆ
หน้า
เอาเอาเอา
นะฮะ
สามสิบเก้าสิบเก้าไว้รับกับผีลูกเกิดเนาะ
โอ้ยมีมาพอมีได้รับแล้ว
บ้ากันว่าเราชื่อ
มาพอชิวๆวันนี้เนาะ
อืมกันว่าเรางานอยู่
ได้รับมาหลายยาย
ได้ร่ำ
หมดไปสองลูกแล้วนะฮะพริก
ได้รับอยู่
ถ้าค่อยหูจักมาได้ร่ำ
คนว่าว่านี่เหลืออยู่คนหนึ่งคนหนึ่งนี่วันดีกันเยอะวันนี้
เรือ
ลองมึงแหละไผจะบ่เคยกินก็ลองมึงแหละ
เรืออยู่สาม
บ่มีเบื่อ
เรืออยู่สองเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะ
เออก็แม่บุญถินไม่มา
อืม
คือมีเฮ้ยวัดดีแน่เสียมันมาประมอง
อืม ไม่ไปถึง
อืมฮะ
ประมง
มันติดต่อไม่ได้เขาละหาย
อ่าแม่บุญถินก็อยู่นู่นไงแกไม่
พริกนะฮะเอามือ
ได้
มา
อาชีพนะครับมันดัน
ยาซิมาเว้า
เห็นบ่เฮ้ย
ว่า
แกไม่
เอ
ละปดอ
ได้มา
า
ยู่กับเขาว่าว่า
มากินไหมไปชิม
อ่
ละปด
ไป
า
อันอีพอฟื้นเนาะเออหยุดได้
ชิมชิมเดี๋ยวจะชิมหนึ่งคำนะฮะ
อ่า
ว่าละมาฮอดโรงพยาบาลอะไรเราอยู่โดยโรง
FC
อืม
พยาบาลหัน เขาโทรไปบอกแล้วแม่โจจะเอามา
อำ แบบนะฮะ
โอดโลด
เอาโทรไปบอกแล้ว
บรรยากาศทานหมกฮวกกันนะคะโอ้โหอร่อยมาก
เดี๋ยวจะชิมหนึ่งคำนะฮะ
เรากินรวดลูก
อร่อยค่ะ
เอาล่ะ
อร่อย อร่อยค่ะ
เอาลงมาแล้วตัวมันโหดคน
อร่อย วันนั้นที่แม่แกงใส่หน่อไม้ส้มอ่ะ อร่อยมาก
จัวสิเลอเรา
นะฮะ
ว่าเผ็ดเผ็ด
กะ อู้นอนแล้วเบาจัวเบาจัวอยู่
โอ้ยวันที่แกงใส่หน่อไม้ส้มอ่ะหนูกินคนเดียวนะแม่
ไปเลย ไม่พูดนะ
หมวกก็ไม่ได้ใส่ถ้าแกงน่ะใส่อยู่
อืม
น้องมาจมนะใจจะย่ำแกง
นี่นะฮะ FC นะฮะ
กินไม่หมดเลย บอบอมันไหวแล้วไม่อืม
อือหือต้องบอกว่าไม่ได้กินหลายปีแล้วจริง ๆ นะฮะ
กินข้าวไม่โจ้ก่อน เลยเหนียว
ข้าวหวานเด้อุ่นอยู่ข้าวเป็นข้าวเก่า
อ้าวอันนั้นนี่ทำไม เราสาซูม
ดูไปเสืออาปากกว้างนะ FC
เสืออย่าพูดนะ รูดซิปเด้อ ตอนเย็นเจอกัน ได้ยินไหม รูดซิปแล้วบอก
รูดแล้วเต็มปากแล้วแม่ มันพูดไม่ได้แล้วมัน
อีหยัง เนาะ
คำใหญ่เกิน
อือหือมันมันจางหมดมันเข้ม
พี่หูจะพูดแล้วค่ะ
อืม
โอ้ย ไปส่องดูแล้ว
มันแซ่บจริงๆนะฮะ มันแซ่
แบบ
ก็พ่อ
บจริง ๆนะครับ
จริงๆนะฮะ
เหมือนบอกไปส่องดูแล้ว
จางอยู่ตา แล้วหนูนาวันไหนจะได้ไปนาแกล่ะ
อืมอร่อยมากทุกคนนะครับ
วันไหนจะได้ไปนาแกยังยังไม่รู้เลยค่ะ แม่
มื้อพิเศษ
หาเห็ดไว้
นี่นะครับมือ
ยามบ่ายนะ
หลายหลายจนเห็ดออกอีกอยู่แล้วเนาะ
อยู่ที่ร้านมะต๋อยแฟมิลี่นะครับ
ขั้นมือขั้นมือจะไปนะ
อ่ามือพิเศษนะ
เอาถึงหนูนาไปแล้วบ่เอาแม่
มันเป็นนี่นู่นน่ะ
พิเศษอยู่ที่ร้านมาตอยแฟ
ขั้นมือแรกจะไป
นะปกติร้านนี้จะปิดนะฮะกลางวันนะฮะแต่
มิลี่นะ FC นะครับอ่า
มาแล้วเฮ็ด
ตอนนี้
ก็มื้อทานพิเศษอ่าเมนูนั้นก็คือนะครับบกฮวกนะครับบกลูกอ๊อดนะ
ลูกค้ามาเยอะนะ คุณยายก็เลยต้องมาส่ง
FC โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ช่องแมงครับปูชาแนลครับผม.